สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 25 กันยายนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ มีแนวทางให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับมือใหม่นะครับ ลองไปดูคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้น สำหรับมือใหม่นะฮะ ผมทำไว้ให้ในช่องศูนย์หวย3กษัตริย์นี้จะได้มีเทคนิคในการเล่นเพื่อได้กำไรทุกวันนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่รัสเซียครับสำหรับคืนวันที่ 25 นี้ เด่นตัวแรกครับ2ตัวเจาะนะฮะ 20 21 26 27 28 แล้วก็ 29 สถิติย้อนหลัง 5 วันของรัสเซียนะครับ เข้า 4 หลุด 1 ดอกจันคือวันล่าสุดนะ เด่นอีกตัวคือ 1 ตัวเจาะ 10 12 16 17 18 19 รูดไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตัวเจาะตัวที่ชอบ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะฮะ ตัวเลขที่ผมให้ไป แล้วแต่ดวงด้วยของแต่ละท่าน โอเค อีกสูตรหนึ่งครับ สูตรรูดวิ่ง ชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่านนะฮะ วันนี้ให้ 6 และ 7 สถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า 3 หลุด 2 เมื่อวานนี้เข้า 6 ครับ ต่อมาอังกฤษ เด่นวันนี้ให้ 2 ฮะ ตัวเจาะ 20 21 26 27 28 แล้วก็ 29 สถิติอังกฤษนะครับ เข้า 3 หลุด 2 ดอกจันคือวันล่าสุด อีกตัวก็คือ 1 ตัวเจาะนะ 10 12 16 17 18 แล้วก็ 19 ครับ สูตรรอง ให้ 6 และ 7 เมื่อวานก็เข้านะครับ ก็เลยทำให้สถิติเนี่ยเข้ามา 6 วันติด เมื่อวานเข้า 8 บนล่างเลย ต่อมาอังกฤษครับขอโทษทีเยอรมันนะฮะ ผลเมื่อวานนะฮะ 6 5 7 4 0 ก็เข้าตัวเจาะ 40 วันนี้แนวทางตัวแรกคือ 6 ตัวเจาะนะ 60 61 62 63 64 แล้วก็ 65 สถิติเยอรมันนะครับ เข้า 2 หลุด 3 อีกตัวคือ 5 ตัวเจาะ 50 51 52 53 54 แล้วก็ 56 สูตรรอง เมื่อวานก็เข้านะ เข้า 7 วันนี้ให้ 8 9 สถิติย้อนหลัง เข้า 2 หลุด 3 สุดท้ายดาวโจนส์ ผลเมื่อวานฮะ 5 4 4 3 1 เข้าเบิ้ล4สำหรับวันนี้เด่นตัวแรกนะครับ 4 ตัวเจาะนะ 40 41 42 43 45 แล้วก็ 49 สถิติดาวโจนส์นะครับ เข้า 3 หลุด 2 อีกตัวก็คือ 3 ตัวเจาะ 30 31 32 34 35 39 สูตรรอง วันนี้ให้ 5 6 สถิติย้อนหลังของสูตรรองนะครับ เข้า 4 หลุด 1ลองดูนะครับแนวทางที่ผมให้วันนี้ชอบตัวไหนก็ รูดไปก่อนแล้วก็เน้นตัวเจาะที่คิดว่า น่าจะออกหรือว่าเราชอบเป็นพิเศษ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องสูตรหวยสามกษัตริย์แล้วก็ ขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับ ขอบคุณมากครับ